เป็นละครของช่อง 3 ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับละครเรื่องคือเธอ เป็นละครโทรทัศน์ไทยโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยมาริโอ เมาเรอร์และยายาอุรัสยา โดยเมื่อค่ำคืนวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาเนื้อเรื่องก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 6 แล้ว และจะบอกว่ากำลังเข้มข้นแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ โดยขณะที่ออนแอร์อยู่นั้นในทวิตเตอร์มีการพูดถึงละครเรื่องนี้พร้อมทั้งมีการติดแฮชแท็กคือเธอ EP 6 จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว แถมเมื่อเข้าไปส่องก็พบว่ามีแฟนละครหลายๆคนได้โพสต์ชมการแสดงของมาริโอและยาย่าว่าทั้งคู่นั้นถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ และยังเชียร์ให้หนุ่มมาริโอได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมของปีนี้อีกด้วย